สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับ เรากำลัง รอขึ้นรถไฟนะครับ KTX ไปที่ควางจูนะครับ อันนี้เป็นการจองตั๋วผ่านโทรศัพท์ครั้งแรกนะครับ จองตั๋วแบบออนไลน์ ก็แบบกดมั่วๆไป ใครอยากรู้ว่าวิธีการจองตั๋ว KTX แบบออนไลน์ยังไง เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ
ก่อนอื่นนะครับ คุณก็ต้องโหลดแอป KTX หรือ SRT มาก่อนนะครับ แต่วันนี้ผมจะเลือก KTX นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ กดตามเลยนะครับ กดต้นทางนะครับ คุณจะไปจากตรงไหนนะครับ กดเข้าไปแล้วมันจะมี ข้างล่างนะครับ ว่าคุณจะเดินทางจากตรงไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นชอนันอาซันนะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ ก็พอกดแล้วปุ๊บก็จะกดปลายทางนะครับ ปลายทางผมจะไปที่ไหนอ่ะผมกดเป็นโซลนะครับ กดเสร็จปุ๊บก็จะให้เลือกวันเวลานะครับ ก็เป็นวันที่นะครับ วันที่แล้วก็เวลา แล้วก็เป็นระบุคนครับ คนที่จะไปกี่คนนะครับ พอกดเสร็จแล้วเราก็มากดสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ด้านซ้ายสุดก็จะเป็นเลขที่ขบวนนะครับ ว่าเราจะขึ้นขบวนไหนนะครับ แล้วก็เวลากี่โมงนะครับ เวลารถไฟออกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเวลาที่ไปถึงปลายทางกี่โมงนะครับ ช่องต่อมาก็จะเป็น ราคาของรถไฟขบวนปกตินะครับ ราคาทั่วไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็น First Class นะครับ ก็จะมี หลายๆ เวลาให้เลือกนะครับ เลื่อนลงมา ข้อแตกต่างก็จะมี KTX ซันชอน และก็ KTX ธรรมดานะครับ ก็จะเป็นแบบช้าและก็แบบเร็วนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันอยู่ไม่มากไม่น้อยนะครับ ก็กดเลือกกันไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอกดเสร็จแล้วก็กดสีฟ้าด้านล่างครับ แล้วก็ กดตรงกลางนะครับ จงอีเมลจูโซนะครับ พอกดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็ทำการพิมพ์อีเมลของเราลงไปนะครับ ใครมีอีเมลอันไหนก็ใส่ลงไปเอาที่อีเมลที่เราจำได้นะครับ เอาเป็นอีเมลที่เราใช้อยู่นะครับ จะได้ง่ายต่อการแบบ ติดตามติดต่ออะไรอย่างเงี้ย เวลาแบบมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ รหัส พี่บินมอนโทนะ แล้วกดด้านล่างนะครับ ไม่ต้องกดล็อกอินนะครับ ให้กดด้านล่างนะครับ ล่างสุดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ใส่ชื่อนะครับ เป็นชื่อแล้วก็เว้นวรรคนามสกุลนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ครับ ชอนฮวาบอนโฮนะครับ ใส่ลงไปเลย ส่วนพิมินบอนโฮนี่เราใส่ 5 ตัวนะครับ คุณจะใส่เลขอะไรก็ได้ครับ เลข 0 ทั้ง 5 ตัวเลยก็ได้ เลขอะไรก็ได้ทั้ง 5 ตัวที่มันจะง่ายๆครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ 5 ตัว ง่ายๆ แล้วก็กดสีฟ้าด้านล่างนะครับ เพื่อเป็นการไปต่อ หลังจากนี้มันก็บอกรายละเอียดนะครับว่าคุณชื่ออะไรเบอร์โทรถูกไหม ให้เช็ครายละเอียดให้ถูกต้องนะครับ เช็คชื่อให้ถูกว่าเขียนถูกหรือเปล่า หลังจากนั้นก็กดตกลงด้านขวามือครับ กดนี่ หลังจากนั้นมันก็จะบอกนะครับว่าตอนนี้คุณได้จองตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นรถ KTX หมายเลข 096 นะครับ เวลาออกก็คือ 19:09 น.ถึงโซล 19:45 น.นะครับ ก็จะเป็น โฮชาที่ 17 นะครับ แล้วก็เป็นหมายเลขนั่งที่ 4A นะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณเลือกถูกแล้วก็กด ชำระเงินนะครับ อยู่ด้านขวามือนะครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะบอกวิธีการชำระเงินนะครับ ว่าคุณจะชำระเงินแบบไหนนะครับ หลังจากนั้นก็กดเนครับ หลังจากนั้นมันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าที่บอกรายละเอียดว่า ทั้งหมดนั้นราคาเท่าไหร่ มีค่าอะไรบ้างนะครับ ก็ ทั้งหมด 14,100 วอนนะครับ ก็กดด้านขวามือนะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการชำระเงินนะครับ คุณมีช่องทางการชำระแบบไหนคุณก็เลือกนะครับ ส่วนผมไม่มีแต่ตรงที่เขาบอกมาผมก็จะไปคลิกด้านซ้ายบนครับ ก็จะเป็นให้จ่ายผ่านบัตรนะครับ หลังจากนั้นเรากดมานะครับ มันก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกบัตรครับว่า เป็นบัตรแบบไหนนะครับ ผมก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมนะครับ 4 ช่อง เราก็ใส่ เลขหน้าบัตร ATM นะครับ แล้วก็ใส่เดือนแล้วก็ปีนะครับ ปีนี้ใส่เป็น 4 ตัวนะครับ เป็น 20 ขึ้นก่อน แล้วก็ พีมินบอนโฮนี่เป็นใส่ เลข 2 ตัวหน้านะครับ รหัสผ่าน ส่วนอินชึงบอนโฮนี่นะครับ ผมใช้เป็นเลขบัตรประจำตัวชาวต่างชาตินะครับ 6 ตัวหน้านะครับ กรอกลงไปครับ แล้วเราก็มากด ตรง ติ๊กถูกตรงข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็กด สีฟ้าด้านล่างสุดเลยครับ ก็เป็นการชำระเงินเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็รอดูตั๋วนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง
อันนี้ก็คือตั๋วนะครับ เราสามารถกดเซฟแล้วก็เอาไปให้พนักงานดูนะครับ ของเราเป็นไฟล์ 5 ทุ่ม เดินทาง 1 ชั่วโมงถึง โอ้ my god ยังไม่ถึงเวลาเลย นั่งรอตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งจนถึง 5 ทุ่มอ่ะ แบตจะหมดแล้วครับ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย โอ้ my god ระหว่างรอรถไฟนะครับ เราก็นั่งดู พระมหาเทวีเจ้าทำครัวเมืองทิพย์อยู่นะครับ ที่ตรงชานชาลามันจะมีห้องพักนะครับ ห้องพักเนี่ย เอาไว้สมมติมารอรถไฟเราก็มานั่งนะครับ มันจะเป็น ห้องนั่นแหละ เอาไว้นั่ง อันนี้จะเป็นรถไฟ KTX KTX แบบด่วนพิเศษ ด่วนพิเศษก็คือ มันจะไม่ค่อยจอดหลายๆป้าย แต่ถ้าเป็น KTX ซันชอนมันจะจอดทุกป้ายเลย จอดแบบจอดเยอะชิบหาย จอดเป็นบ้าเลย แต่เป็น KTX อันนี้มันจะไม่จอดนะครับ มันจะเป็นด่วน ก็คือแบบพุ่งไปแบบฟิวเลยอ่ะ แป๊บเดียวก็ถึง นะครับ ก็คือเงียบมาก ถ้าเราโดนผีหลอกก็คงจะโดนแถวๆนี้แหละ น่ากลัว หวังว่าคงไม่มีซอมบี้ออกมานะครับ แบบเดินๆอยู่แบบ ซอมบี้เดินออกมานี่แบบ oh my god บรรยากาศดีจน วังเวงไปหมดเลย